โอ้โห สวยงามมากครับผม สวยงามมากเลย ดูครับที่จะขึ้นไปอีก สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยว วัดเฉลิมพระเกียรติครับผม โน่นครับ อยู่ตรงบนดอยโน่นครับ เห็นไหม แต่ขึ้นไปตรงโน้นนะครับ แต่ว่าต้องเอารถมาจอด ต้องเอารถมาจอดที่นี่ แล้วก็ จะนั่งรถ เจ้าหน้าที่ ก็จะมีจุด ขายตั๋ว อยู่ตรงนี้ครับผม แล้วก็ จะนั่งรถจุดนี้ นั่งรถจุดนี้ เข้าไป นี่ครับจุดจำหน่ายขายตั๋วจะอยู่จุดนี้ครับ ครับ อันนี้ต้องลงทะเบียนตรงนี้ แล้วก็จะมีรถคิว นั่งขึ้นไป ตรงนี้ก็เป็นจุดจำหน่ายบัตร
คนละกี่บาท
ตอนนี้เราก็ซื้อตั๋วกันแล้ว ซื้อตั๋วกัน รอ นั่งรอสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะ ขึ้นรถ ขึ้นรถได้เลย แล้วก็จะมานั่งขึ้นรถกัน
เธอต้องอยู่ข้างนอก เดี๋ยวเธอจะได้ถ่ายข้างนอกได้
โอเค เราก็นั่ง แล้วก็ขณะนี้เราก็นั่งรถกันครับ
เอาดอกไม้เราไม่ได้เอาไหม
ไม่ได้เอา ครับนักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆครับ เริ่มขึ้นดอยกันแล้วครับ ขณะนี้เราก็ขึ้นมาถึงคิวรถ ที่ลานจอดรถ ก็จะต้องเดินขึ้นไปอีก นะครับ
เราเที่ยวที่ลงเขาครับเตรียมขึ้น
จะมีขึ้นจะมีลงครับผมทางเส้นเดียว ขณะนี้เราก็ขึ้นมาถึงข้างบนกันแล้วครับผมแต่ว่าต้องเดินไปอีก นี่ถ้ำวิมานหมอก ครับผม ถ้ำวิมานหมอก วัดเฉลิมพระเกียรติ ลำปาง แจ้ห่มครับผม อันนี้ก็เป็น ศาลา นี่ครับจะมีรถคิว ขึ้นลงแบบนี้ทุกวันครับผม ช่วงนี้เขาลดราคาให้คนละ70 บาทครับผมขึ้นลง เป็นค่ารถขึ้นลงครับผม นะครับ เดี๋ยว ตามกันไปเที่ยวขึ้นข้างบนอีกรอบหนึ่งครับผม หลังจากลงรถเสร็จแล้วก็มาเดิน ขึ้นดอยอีกทีหนึ่งครับ
ตรงที่ขายน้ำเนี่ย
อยู่ข้างล่างจะเป็นประมาณนี้ครับผม อันนี้เราจะเดินขึ้นไปอีก800 กว่าเมตร ตามขึ้นไปข้างบนเลยครับผม ครับเดินขึ้นกันไป ครับผม
เอากำลัง ยังไม่ขึ้นบันไดนะ
โอเคนะครับผม ขณะนี้เราก็จะบินขึ้นไปอีกครับ ขึ้นไปตามเนี่ยครับผม
ต้องถ่ายรูปมาถ่ายรูปนี่พี่ถ่ายรูปผมหน่อยนะ
ครับ นี่ครับจุดเริ่มต้นจะอยู่จุดนี้ แล้วก็เดินมาจุด2จุด3จุด4ตอนนี้เราอยู่จุดนี้ครับผม อยู่จุดนี้ จะขึ้นบันไดอย่างนี้ครับ ตามขึ้นมาเลยครับผม เดี๋ยวเจอกันข้างบนครับ ดูครับขึ้นไปเรื่อยๆครับผม โอ้ตอนนี้เขาทำบันไดใหม่นี่สวย เมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้นะ ขึ้นไปประมาณ800 กว่าเมตร เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนครับ อีกช็อตหนึ่ง ที่บันไดสูงๆ ขึ้นไปเลี้ยวซ้ายอีก โน่นครับเห็นไหม คนลงมาโน่น เห็นไหมครับ เพื่อนๆว่าสูงขนาดไหน เห็นไหมครับ โอ้เห็นไหม ตามมาเลยครับ ครับโอ้บันได ขนาดนี้เลยครับ เพื่อนๆ
อันนี้แค่1 เดือนเขาออกล่าแล้ว จริง หนึ่งเดือนนี่เขาก็ไปออกล่าแล้ว
สุดๆเลยครับ
อืมนะ
ครับผม สูงขนาดนี้เลยครับดูข้างล่างเลยครับเพื่อนๆ ข้างล่างจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับ
เดินบ้างพักบ้างนะคะเดี๋ยวก็ถึงค่ะ เหนื่อย
โอเคนะครับ แล้วก็เดินมา ถึงจุด ชมวิว หรือว่าจุดพักตรงนี้ครับ นะครับผม ตรงนี้จะเห็นชัดเลยครับ นี่จุดชมวิวเลยครับผม นี่ แจ้ห่ม ลำปางครับ
รู้สึกว่าสองคนนี้จะได้ช็อต
มาจากไหนครับผม
มาจากปราจีนครับ
โอ้โหมาเที่ยวไกลนะครับผม
เอาไหมเอาก็ได้นะคะ
ครับ
มาเที่ยวไกลมากเลยเป็นไงบ้างครับ
ก็ครั้งแรกนะครับ ก็โอเคอยู่ครับ
แต่ว่าโหดหน่อยใช่ไหม
ครับหอบเลยครับตอนนี้
<laughs> แต่ข้างล่างนี่วิวอากาศดีวิวดีอยู่เนาะ
ครับวิวดีมากนะครับ วิวดีมากครับ
มาเที่ยวทางเหนือนี่เป็นไงสนุกเนาะ
ร้อนครับ
ร้อน <laughs> ช่วงนี้ร้อนเนาะ
ร้อนครับหน้าร้อน
โอเค เดี๋ยวเราตามขึ้นไปเที่ยวข้างบนกันนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับผม
ครับผม
กัน
เอาแล้วนี่มันได้ห่วนกันมา
เราจะเดินขึ้นไปข้างบนกันอีกนะครับผม360 องศาครับ
เอามีถ่ายตรงนี้บ้างเราวิวนี่สวยๆทั้งนั้นเลย
โอเคนะครับผม
เออนั่นแหละมันสีฟูนตัวย่อนนะ
โอเคนะครับเดี๋ยวตามขึ้นไปข้างบนกันครับผม นี่ครับเราจะเดินขึ้นไปกันข้างบนอีกครับผม เห็นไหมครับ ตามไปเลยครับผมเพื่อนๆ โอ้โหสวยงามมากครับผม สวยงามมากเลย ดูครับที่จะขึ้นไปอีก ขึ้นไปข้างบนนั่นอีกครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ วิวนี่สวยเลยครับผม โอเคนะครับ เรามาถึงผู้พิชิต เขาสำเร็จครับผม ตอนนี้ก็ ทั้งเหนื่อยทั้งหอบกันนะครับ ในที่สุดก็มาถึงจุดข้างบนครับผม ตรงนี้จะเป็น
ตามมันนี่ก็ได้อยู่ต่อเนาะลงไหนกันนะ
ถึงจุดนี้แล้วครับผม เจดีย์ลอยฟ้ายอดดอยพระบาท ความสูง 838 เมตรครับ นะครับเราขึ้นไปดูข้างบนอีกครับผม เห็นไหมครับเจดีย์ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับผม อันนี้บริเวณ ชมวิวจะอยู่ข้างบนครับผม
เพิ่มพลังนี่ เก่งโง่ขึ้นมาถึง
โอ้ข้างล่างจะมัวเลยครับ ไอ้ที่จุดนั่นแหละที่เรามาจอดรถเมื่อกี้น่ะ
ข้างล่างกันดิ
ไอ้ข้างล่างนี่เลย ขึ้นมาสูงพอสมควร
โอ้ หลายเนาะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนี้ ว่าสูงขนาดไหน ครับข้างบนก็ บรรยากาศจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับผม ครับ บรรยากาศเป็น ภูเขาหินครับผม ดูด้านล่างครับผม ขึ้นมาสูงมากครับ จุดที่เราจอดรถเมื่อกี้จุดนี้ครับผม จุดตรงนี้เลย ครับผม อันนี้ก็จุดสูงสุดเลยครับ ฝั่งโน้นสวย
เออนี่ไง เออนี่มีชัดกว่าเนาะ
นี่เราก็มาถึงจุดสูงสุดแล้วครับผม ตอนนี้เรามาไหว้พระไหว้พระกัน
ถูกเอาแต่ที่เราสองทีแต่มันต้องกลับมาตกก่อน
นี่เป็นอีกด้านหนึ่งครับผมเพื่อนๆครับ นี่ลมเย็นดีมากครับ เมื่อกี้เราไปอยู่ฝั่งโน้นครับ อากาศดีมากครับตอนนี้ครับผมลมเย็นๆเลย เรามาดูอีกภาคหนึ่งครับผม นะครับ เจดีย์ โอเคครับผมขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ